อ่ะ ก็ มาต่อ คลิปฟาร์มช่วงที่สามนะ โอ้ยกระตุกสักนิดนะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มยี่สิบสี่คนมีแปดคนในเซิร์ฟ แล้วก็ วิ่งไปฟาร์มกันต่อ ว่างๆอัดเล่นๆ ก็เปิดเพลงเหมือนเดิม พอไม่พูดอะไรก็ฟังเพลงคลายเครียด อ่ะ ของหายไปไหน ที่บอกก็มีคนมา ช่วงที่ไม่พูดก็ฟังเพลงพลางๆไง อัดเล่นๆนะ ตอนนี้ก็พี่กัน กำลังเล่นฮอนกับเพื่อนนะก็เลยไม่ได้มาฟาร์มด้วย ก็ ฟาร์มอยู่คนเดียว ขาดบุคคลสำคัญไป มีคนมาแน่ วัคซีน โอ้ เอ็ม ซี อ่ะอ๋อ นึกว่าน้ำหนักเต็ม ฉันต้องการยา ไม่มียาดรอป ดรอปหนึ่ง โอ้โห อ่าได้ยาอีกแล้ว ซอมบี้ไง ก็คลิปนี้เดี๋ยว จบไว้นะ <laughs> อัดอัดไม่นาน โอ้โอ้ รู้สึกว่าตอนนี้หลอดอาหารแดง หิวข้าวอะ มาทำไม มาตายชัดๆนะ เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ทำกูตกใจ โอ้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 ฟาร์มสบายใจ ก็ไม่มีใครเหมือนเดิม แต่ก็เสียวเหมือนเดิม โอ้โอ้ นึกว่าคน เอ้ย ซอมบี้อุบาท ตังก็ไม่ drop อีกแล้วตัวนี้ กระโปกลิงมากนะ ไปเมาค้าง จ้า ฮือ ฮือตังไม่ drop เลยฮือเฮ้ย ไอสัตว์ตกใจโอ้ย ไอ้โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไอสัตว์ตกใจมายกกอง โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ไปแล้วกู อยู่เพื่อใคร ไอสัตว์เล่นตกใจหมด ซุป แดกเลย เรานี่ก็เรียกคนมาให้ ฮะ โอ้โหไปดีกว่าช่างแม่งกัน เยอะเกิน หาเรื่องไง <laughs> เกือบตาย อย่าจ้า มานี่ไอ้สัตว์ อ๋อ ฮะ ได้ตังค์แล้ว ร้อยบาทพระเจ้า ฮือ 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 ห้าสิบเจ็ดดอลลาร์เพื่อใครฮะ แล้วก็ รอซอมบี้ อย่างเดียวแล้วก็เอามาตีตีเอาตังค์ไง <laughs> ซอมบี้พกเงิน โอ้ยกระตุก โอ้ สี่ร้อยสบายใจ <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ก็สี่ร้อยอีกแล้ว <laughs> ยิ้มเลย ขออย่าให้เจอคนเลย ทั้งเซิร์ฟมีสิบเอ็ดคนตอนเข้ามาเมื่อกี้ กี่คนเองหกคนแน่ อ่ะตังค์ไม่ drop กระโปรงลิงอีกแล้ว แรกๆเจอซอมบี้อย่างเงี้ยตกใจ อยู่ๆแม่งลุก <laughs> หกสิบสี่ดอลลาร์ทำไมได้ตังค์น้อยอย่างวะ โคตรโชคร้ายเลย ถ้า มีเสียงแทรกเข้ามาก็เอ๊ะ รู้เลยเสียงอะไร รถไฟ <laughs> เสียงน่ารำคาญ <laughs> ก็ รถไฟนี้ก็ ไม่อยู่สักที สี่ร้อยอีกแล้ว นิ่มๆ สมอหัวดี โอ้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  ตังก็ไม่ดอกกาก นะ เดี๋ยววิ่งวนไป ฝั่งนู้นอีกทีนึงก็ จบคลิปเลยก็ได้แต่ก็ยังเล่นต่อ <laughs> เพราะไม่รู้จักอะไร ฟาร์มไปก็เสียวไป ตัวตาย โอ้สี่ร้อยแล้ว มาแรกนี้โชคร้ายได้ไม่กี่บาทนะพูดถึงก็สามสิบเอ็ดดอลลาร์ ทำไมกากอย่างนะฮะ นี่มันก็ถามโง่ๆนะใครอยู่ safe zone ล่างมั่งไง <laughs> ตอบก็บ้า ผมอยู่ <laughs> เพื่ออะไร ของอะไม่มีอะไร drop น้ำหนึ่งลิตรเพื่ออะไร มาแล้ว โอ้ตังค์ก็ไม่ drop อ่อนยังวะ safe zone ล่าง อ๋อก็ อยู่ไม่ห่างจากเมืองนี้มากนะ แต่ก็ไกลอยู่ ดูใน map นี้ ห่างกันนิดเดียวนะ แต่เอาจริงๆ <laughs> เดินกันเป็นบ้า ห้าสิบแปดดอลลาร์ ทำไมกาก
จะเก็บเธอไว้ในใจ จนตาย เป็นสิ่งดีๆของชีวิตคน ที่เคยแพ้พ่าย ยังพออบอุ่นในใจ ยังได้เจอเธอในฝัน
อืม เนี่ยก็ ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มอยู่แค่เนี้ย ตีซอมบี้อีกสักตัวแล้วค่อย เอา ก่อนจบคลิปก็ ทำอะไร ทีเด็ดนะ โชว์การยิงปืน โอ้และเยอะเลย เพื่อ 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 แล้วแล้วจะมีอะไรตามมากันเป็นขโยงนะโอ้โหเยอะเกินละ <laughs> คอนโอ้ย เยอะจัง โอ้ยมากันเป็นกอง ไอ้เซิร์ชชิบหายแล้ว หวังว่า ต้องใช้ปืนอีกนะ ฮะ โอ้ยโอ้ยไปแล้ว งานเข้าแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เยอะจังไอ้สัตว์ เออ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อ๋อรอดนะ นึกว่าจะไม่รอด ทีเด็ดก่อนก่อนจบคลิปไงก็ มาโชว์มันแค่นี้ มาเป็นกอง กี่ตัวเนี่ย แล้วก็ คุ้มกับตังค์ที่ได้มาสักนิด แต่ถ้าเรียกคนก็ไม่คุ้มไง โอ้แปดสิบแปดบาทตัวท้ายก็ ไม่มีอะไรนะ <laughs> จบคลิปแค่นี้ไว้ดูต่อคลิปหน้า โอเคแค่